อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนนะคะมีความคืบหน้าค่ะกับโปรเจกต์นะคะ SOLM ค่ะ และก็ดูเหมือนว่าลิซ่าค่ะจะมีการเลื่อน flight บินนะคะ จากที่ว่าจะกลับวันที่ สิบเจ็ด นะคะ คาดว่าจะมีการเลื่อนค่ะเป็นวันที่ สิบเก้า แทนนะคะ แล้วก็เห็นคุณเชสเชอร์ฮาค่ะ เพื่อนของเธอค่ะ ตอนนี้ค่ะก็ไม่ได้อยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วด้วยนะคะ ก็หลังจากที่เรียกว่ารอคอยกันมาอย่างยาวนานนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะน้ำตาแทบไหลเลยนะคะ เมื่อเห็นค่ะ teaser ออกมาแล้วนะคะ ทั้ง ดี เจ Snake เนี่ยมีการมาปล่อย teaser นะคะกับโปรเจกต์ SOLM นะคะ ที่มีการ collab ร่วมกันของโอซูน่าลิซ่าแล้วก็เมแกนนะคะ รวมถึง ดี เจ Snake ด้วยนะคะ เขามาปล่อยลงในช่อง YouTube ของเขาค่ะ และก็ตอกย้ำนะคะว่าชัวร์ค่ะล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เมื่อเห็นลิซ่าค่ะ เธอมาอัปเดตลงใน ไอ จี Story ด้วยเหมือนกันนะคะ คาดว่าค่ะเพลงนี้นะ น่าจะใช้ชื่อเพลงว่า Sexy Girl นะคะ ตามที่คุณโอซูน่าค่ะ ได้เคย spoil เอาไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะ ในไลฟ์ของเขานะคะ เมื่อตอนเดือนตุลาคมปีที่แล้วค่ะ เขาเคยร้องนะคะ ตัวอย่างเพลงเอาไว้เหมือนกันนะคะ ตอนที่ไลฟ์อยู่อะค่ะ แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้นะคะว่าจะมีการ collab กันเกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ โดยใน teaser ค่ะที่ปล่อยออกมานะ ก็คล้ายๆค่ะว่าจะมีอะไรซ่อนอยู่อยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากป้ายทะเบียนรถนะ อันนี้เขาก็สังเกตกันนะคะว่าอย่าง ดี เจ Snake ค่ะ ป้ายทะเบียนเป็นของนิวยอร์กนะคะ ลิซ่าค่ะเป็นของ รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ โอซูน่าค่ะเป็นของฟลอริดาค่ะ ส่วนเมแกนนะคะเป็นของเท็กซัสค่ะ อ่ะ อันนี้ก็ต้องรอดูกันไปนะคะว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็ส่วนป้ายทะเบียนคันที่ ดี เจ Snake ขึ้นไปนั่งเนี่ย เขียนว่า เอส เอ็กซ์ วาย นะคะ แล้วก็ จี อาร์ แอล ก็น่าจะหมายถึงคำว่า Sexy Girl นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็คาดว่าน่าจะเป็น ชื่อเพลงของเพลงนี้เนี่ยแหละค่ะ และก็นะคะเห็น Blink Inter ค่ะเขามา spoil กันนะคะ บอกว่าเพลงนี้ค่ะจะถูกปล่อยนะคะในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ไงก็มารอติดตามดูกันต่อไปนะคะ เรียกว่าตอนนี้ค่ะก็ไม่นานเกินรอแล้วนะคะ ส่วนภาพภาพนี้ค่ะก็เป็นภาพที่น้องลิซ่าค่ะมีการถ่ายนะคะ คู่กันกับเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ ในเมืองนีสนะคะ ประเทศฝรั่งเศสค่ะ และก็นะคะมีอีกหนึ่งข่าวลือค่ะ ที่เดิมนะคะเขาบอกว่าลิซ่าค่ะจะกลับนะคะ เกาหลีในวันที่ สิบเจ็ด ค่ะ เห็นว่ามีการเปลี่ยนไฟนะคะเป็นกลับวันที่ สิบเก้า แทนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ คุณเชชฮาค่ะ เพื่อนนักออกแบบท่าเต้นของเธอนะคะ ที่ไปเที่ยวด้วยกันกับน้องลิซ่าค่ะ แน่นอนค่ะว่าตอนนี้นะคะ เธอค่ะไม่ได้อยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วนะคะ เห็นเมื่อคืนนี้ค่ะมีไปเช็คอินนะคะ อยู่ที่กรุงอัมสเตอร์ดัมค่ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์แทนแล้วนะคะ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลนะจากฝรั่งเศสนะคะ เห็นเธอค่ะไปหาเพื่อนนะคะที่เป็นนักออกแบบท่าเต้นของเธอนะคะ อยู่ที่นู่นด้วยเหมือนกันค่ะ ก็มีความเป็นไปได้นะที่น้องลิซ่านะคะ อาจจะไป หาหรือว่าไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นการคาดเดาส่วนตัวของแอดนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะคือคุณเชเชอร์ฮาร์เนี่ยตอนนี้ค่ะไม่ได้อยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วนะคะ ยังไงก็มารอดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะว่าลิซ่าค่ะจะมีการเลื่อนไฟบินนะกลับเนี่ยจากวันที่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นวันที่สิบเก้าหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตใหม่ๆเราก็จะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วกันค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะก็มีความเคลื่อนไหวประมาณนี้ค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า